คือเมื่อตอนกลางวันครูได้เอาคำศัพท์ลงไว้ให้เนาะ แล้วก็บอกนักเรียนว่าเดี๋ยวจะเอาจะอ่าน จะอ่านออกเสียงให้ฟัง นั้นบางคนที่ยังไม่ได้จดลงในสมุดนะ ไม่คัดลอกในสมุด ก็ไปคัดลอกให้ครูด้วย แล้วก็เธอจะได้ทักษะในการเขียนและการอ่าน ซึ่งตอนนี้ครูกำลังจะให้เธอฝึกในการฟังและก็การออกเสียง พอเปิดเทอมครูจะให้นักเรียนอ่านให้ฟัง แล้วก็มีสอบทักษะฟังแล้วก็พูดเนาะสองอย่าง คือคำศัพท์คำแรกเนี่ย มันจะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะใช้ในปัจจุบันนี้นะ คือเป็นชีวิตวิถีใหม่ เช่นคำว่าซินฉางไท่ซินฉางไท่แปลว่าชีวิตวิถีใหม่ซินคำเดียวแปลว่าใหม่นะฉางแปลว่าบ่อยๆไท่หมายถึงกิริยาท่าทางนะ คือชีวิตวิถีใหม่ อันต่อมาก็คือเฟิงสัวเฟิงสัวเฟิงสัวแปลว่าล็อกดาวน์นะล็อกดาวน์ซึ่งอันต่อมาก็คือเป็นหยางซิ่งหยางซิ่งหยางซิ่งก็คือเชื้อเป็นบวกนะเชื้อเป็นบวก ตัวต่อมาคืออี้เหมียวอี้เหมียววัคซีน ตัวต่อมาคือจื้อเหลียวจื้อเหลียวจื้อเหลียวหมายถึงการรักษาอ่าอันต่อมานี่ก็คือจ้ายจ้ายนี่แปลว่าอยู่นะจ้าแปลว่าบ้านกงจั่วหมายถึงการทำงานจ่ายเจียกงจั่วการทำงานที่บ้านนะจ่ายเจียกงจั่วเพราะตอนนี้谁都不可以出家出去นะไม่ใครก็ออกไปไปนอกบ้านหรือไปที่ไหนไม่ได้ก็ต้องจ่ายเจียกงจั่วเนาะก็ต้องทำงานที่บ้านส่วนอีกตัวหนึ่งก็อู้จื้ออู้จื้อหมายถึงข้าวของเครื่องใช้อีกตัวหนึ่งคือฉูเป้ยฉูเป้ยหมายถึงการกักกักตุนสิ่งของนะ外面都不能出去了我们都储备นะข้างนอกก็ไม่สาสามารถออกไปได้ก็ดังนั้นก็ต้องกักตุนของนะ เอ่อตัวนี้นะ เป็นตัวพระเอกเลยนะเธอ นะ กว้านเฟยปิ้งตูกว้านเฟยปิ้งตูหมายถึง โคโรนาไวรัสนะ อันต่อมาคือเก๋อหลี่ เก๋อหลี่ เก็บตัวหรือปิดตัว อันนี้ต่อมาเขาก็จู่จื้อ จู่จื้อหมายถึงป้องกันไม่ให้ นะ อ่า อันนี้อันนี้ศัพท์คำนี้นี่ใช้กันเยอะมากเลยนะ โขเจ้า โขเจ้า โขแปลว่าปาก ซึ่งเป็นอักษร อักษรที่ประกอบตัวอื่นแต่ตัวนี้ใช้โดดๆเลยนะ โขเจ้า เจ้าหมายถึง สิ่งที่เอามาใช้ปิดปากบ้านเราเรียกแมสนะ ตัวต่อมาก็เป็นซาจุน ซาจุนก็คือฆ่าเชื้อ เซียวตู เซียวตู เซียวตูการฆ่าเชื้อโรคนะ 酒精洗手液酒精洗手液หมายถึงเจลล้างมือ 控制控制การควบคุมนะ控制ตัวต่อมาก็คือ เนาะสื่อสื่อตัวนี้ก็คือตายสื่อหวัง ตายเหยินก็แปลว่าคนสู้จำนวนนับก็คือสื่อหวังเหยินสู้ ก็คือยอดผู้เสียชีวิต ยินซิ่ง ยินซิ่งเชื้อเป็นลบนะ เชี่ยเจิน เชี่ยเจิน การวินิจฉัยหรือยืนยัน เจียนเซ่อ เจียนเซ่อ การตรวจจับหาเชื้อนะ 症状症状นะ那一位有症状了คนนั้นมีอาการแล้วนะ那一位有症状นะคนนั้นมีอาการละ病例เคสผู้ป่วย病例นะ潜伏期潜伏期ระยะฟักตัว感染感染หมายถึงการติดเชื้อ传播传播กระจาย爆发爆发爆发หมายถึงการระบาดนะ เบ้าตัวนี้ก็คือระเบิดฟ้าก็กระจายไปทั่วเลยนะระบาดนะ 世界卫生组织世界卫生组织นะ 世卫组织ก็คือองค์การอนามัยโลก หรือที่คนฝรั่งก็เรียกว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะ 新冠肺炎新冠肺炎โควิด สิบเก้า 谢谢大家再见谢谢大家再见นะ 谢谢แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณนะ 大家ก็ทุกคนนะ 再见ก็ลาก่อนนะ อันนี้ให้นักเรียนไปฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงนะ ก็ครูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ 谢谢大家再见。